สวัสดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะโอ้ยพี่น้องก็ดีใจหลายพี่น้องดีใจหลายนะที่อันผู้ใหญ่บ้าน แกจะได้ร่วมงานกับนะ อ่าทีวีช่องหลายสีนะคะเออเจ้าหูช่องหลายสีคือช่องหยังนะคะช่องเจ็ดสีนะ <laughs> ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ สมัยก่อนเนาะ ใครถ้าถ้าใครได้ไปอยู่ช่องนี้ถือว่า เป็นคนดังนะ <laughs> เป็นคนดังเนาะทุกคนเออ โอ้ยก็ดีใจนำเพิ่นมีงานหลายๆนะยิ่งเจอดราม่านะคะแกก็ยิ่ง มีคนรักมีคนสงสารนะคะทุกคนเออ คำว่า ดราม่านะถล่มแกเท่าไหร่แกยิ่งจะปังกว่าเก่านะอืมเรื่องราวมันนั่นเริ่มจะเงียบแล้วมันก็ยังกลุขึ้นมาอีกนะทำให้แกมีชื่อเสียงเนาะพี่น้อง ใครใครดราม่าว่าผู้ใหญ่บ้านร้องเพลงเสียงไม่ดีเดี๋ยวนี้แกร้องเพลงเสียงดีนะแล้วก็ร้องร้องเพลงเข้าทำนองนะแกร้องเพลงเสียงดีนะแล้วก็เต้น entertain นะฮะ เออไม่ว่าจะร้องลูกทุ่งหมอลำนะยิ่งหมอลำนะหมอลำซิ่งสมัยก่อนผู้ใหญ่บ้านฟ้อนงามเด้อพี่น้องนะคะบอกคือผู้ลังคนนะ เออผู้ใหญ่บ้านน่ะเพิ่นฟ้อนงามเด้อเอวก็อ่อนนะแกแกแกไปได้ทุกอย่างไม่ว่าจะสตริงลูกทุ่งยุคเก้าสิบนะแกไปได้ทุกอย่างนะอืมแกเป็นคนที่เก่งและก็เก่งจริงนะ บ่ได้ย่องเด้พี่น้องเว้านี่บ่ได้ย่องเด้ แล้วแกเก่งจริงๆในเรื่อง entertain ในเรื่องคำพูดนะคะในเรื่องความคิดนะคะทุกคนเออใครไม่ชอบเราชอบนะคะใครไม่เชียร์เราเชียร์นะคะทุกคนเราให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะไม่ว่าจะดราม่าหนักแค่ไหนนะคะ แกก็สามารถผ่านไปด้วยดีนะคะผ่านไม่ผ่านแค่คำว่าดราม่านะผ่านแล้วยังเอาความสำเร็จกลับไปกับคำว่าดราม่าตรงนี้นะคะ ธุรกิจหลายอย่างนะภายในปีเดียวเกิดขึ้นหลายอย่างนะหมู่เจ้าคิดเบิ้งนะคะ หมู่เจ้าคิดเบิ้งว่า จากคำว่าดราม่าเนี่ยสร้างแกให้ มีความเจริญเติบโตในด้านสมองในด้านทรัพย์สินนะคะ ในด้าน คนนับหน้าถือตานะคะพี่น้องเออจงภูมิใจนะไม่เหมือนผู้ลังคนได้พี่น้องเออ ตั้งแต่เกิดดราม่าเจ้าได้หยังเกิดขึ้นแน่นอกจาก ผู้ชายนะ นอกจากผู้ชายเจ้าได้หยังเกิดขึ้นแน่ไม่มีนะคะนอกจากคำว่าโดนด่าทุกวันนะคะและก็ได้ผู้ชายมาหลายคนแค่นั้น <laughs> พี่น้องปีเดียวได้สามคนก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องปานนั้นก็ยังว่าเจ้าของดีอยู่พี่น้องเออคือทุกคนเกิดมาไม่มีใครที่จะเลิศเลอ perfect ใช่ไหมพี่น้องการจะมี แฟนใหม่ ในกรณีที่คุณมีแฟนอยู่แล้ว ไม่สมควรที่จะมี อยากมีใหม่ก็ปะผัวเก่าให้มันเรียบร้อย จั่งค่อยมีใหม่เขาคนเขาจั่งบ่ด่าเจ้า อืม เจ้าสิแต่งงาน เจ้าสิเปย์เขาก็ซ่าง แต่เจ้าต้องเป็นโสดก่อน แม่นบ่พี่น้อง แต่เจ้ามีในขณะที่เจ้ายังมีอีกคนอยู่ มันมันทำให้สังคมประณามและก็ตอกย้ำซ้ำเติมนะคะ ตอกย้ำซ้ำเติมเด้อพี่น้อง เออ โอ้ย คักบ่พี่น้อง ก็มีหลายคนนั่น อ่า ว่าอย่าทำร้ายกันเลยผู้หญิงเหมือนกัน โอ้ยพี่น้อง ผู้หญิงคือกันนะผู้หญิงมันบ่มีความคิดนะทุกคน แม่นบ่พี่น้อง เจ้าอยากมีผัวใหม่เจ้าก็ปะผัวเก่าซะก่อนเด้อ